วันพั้นแมน หมัดที่ 144 จูปิเตอร์ ผู้นำแห่งความรื่นเริง หน้าปกในตอนที่ 144 ก็จะเป็นการรวมของเหล่าฮีโร่ไม่ว่าจะเป็นแทงท็อปมาสเตอร์ หมูเทพ แบงค์ บอม ฟุบุกิ ที่ใหญ่เป็นพิเศษนะครับตอนนี้ <laughs> และรวมไปถึงทัตสึมากิ จีนอสและคนที่เป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องนี้ นั่นก็คือไซตามะ ข้อความในตอนนี้บอกว่า ร่วมกันพวกเราคือฮีโร่หมัดที่ 144 จูปิเตอร์ ผู้นำแห่งความรื่นเริงวันพั้นแมน เนื้อเรื่องโดยอาจารย์วัน ภาพโดยอาจารย์มูรตะ ณ สนามรบระหว่างมนุษย์ประหลาดกับเหล่าฮีโร่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด อยู่ดีๆ บนท้องฟ้ามันก็เกิดลำแสงขนาดใหญ่เกิดขึ้น พร้อมกับเสียงระเบิดอันรุนแรงเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด แบงค์และบอมก็สังเกตเห็น บอมได้ถามน้องชายของเขาไปว่า นี่มันลำแสงออร่าอะไรกัน ส่วนแบงค์ก็ตอบไป นี่มันไม่ใช่แสงออร่า แต่มันเป็นลูกบอลแสงต่างหากล่ะ มันกำลังไล่ตามทัตสึมากิอยู่ และภาพก็ตัดมาที่ผู้ใช้พลังนี้นั่นก็คือราชายาจก ราชายาจกกำลังใช้ลูกบอลแสงที่มีจำนวนไม่จำกัดโจมตีใส่ทัตสึมากิ อสุจิดำที่เห็นดังนั้นก็พูดขึ้นมาว่า โอ้เยี่ยมไปเลย ไอ้พลังพวกนี้มันมีใช้อย่างไม่จำกัดเลยเหรอ ทางด้านราชายาจกก็ยังโจมตีใส่ทัตสึมากิอย่างต่อเนื่อง โดยไม่หันไปมองว่าเสียงพูดนั้นเป็นเสียงของใคร ราชายาจกได้พูดขึ้นมาว่าอสุจิดำงั้นเหรอ นายเคยได้ฟังเพลงซิมโฟนีบ้างหรือเปล่า ทุกเสียงที่ประสานกันอยู่มันคือสุดยอดแห่งความงดงาม เฮ้ยเสแสร้งเป็นบ้าเลยนะนายเนี่ย เมื่อเสียงเพลงแห่งความงดงามนี้กำลังจะจบ ราชายาจกได้พูดขึ้นมาว่า เอาละเป็นการแสดงรอบสุดท้ายแล้ว แบงค์เมื่อเห็นเหตุการณ์นั้นก็ได้อุทานขึ้นมา ไม่นะ ส่วนอสุจิดำก็ทำหน้าเฉยๆแล้วก็พูดออกมาว่า เฮ้ย ตัวล่อเธอสลับมันแล้วก็หลบอยู่ในลำแสงนั่นที่ไหนสักแห่งละ มันเป็นลูกไม้เล็กๆน้อยๆน่ะ ลูกไม้ตื้นๆ เมื่อราชายาจกได้ยินดังนั้นก็หันกลับมาแล้วก็ถามว่า อะไรนะ ฮะ งั้นเหรอถ้าเพลงต่อไปเป็นการระเบิดแบบปูพรมก็คงหมดเรื่องสินะเมื่อพูดจบราชายาจกก็ได้หาพื้นที่ใหม่ในการยืนเพื่อจะไล่ลำเพลงแห่งลำแสงของเขาอีกครั้งหนึ่งการหาพื้นที่ใหม่ของราชายาจกนั้นเป็นการเดินเพื่อหาพื้นที่ใหม่ทำให้อสุจิดำได้เห็นอะไรบางอย่างอสุจิดำได้คิดกับตัวเองในใจร่างกายของมันก็ไม่ต่างจากมนุษย์ธรรมดาหรอกเหรอนี่ งั้นก็แปลว่าต้องมีจังหวะที่จะเปิดช่องว่างให้เล่นงานจากทางด้านหลังสินะทางด้านทัตสึมากิที่บาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้กับไซโคโอโรจิตอนนี้เธอนั้นถูกเล่นงานจากราชายาจกทัตสึมากิได้ลงมายังพื้นดินบริเวณที่น้องสาวของเธออยู่ทัตสึมากิได้เรียกฟุบุกิ ฟุบุกิส่วนทางด้านแบงค์และบอมที่ประคองร่างของฟุบุกิอยู่ก็ทักกลับไปทัตสึมากิ เมื่อฟุบุกิได้ยินเสียงก็ค่อยๆลืมตาขึ้น พี่ และเธอก็ตกใจที่เห็นพี่สาวของเธอบาดเจ็บสาหัสฟุบุกิได้เพียงจ้องมองพี่สาวของเธอทัตสึมากิที่อยู่ในสภาพปางตายบาดเจ็บสาหัสฟุบุกิได้แค่เพียงคิดในใจไม่มีทางที่พี่จะอยู่ในสภาพนี้ได้และไม่นานนักอยู่ดีๆทัตสึมากิก็ระเบิดพลังด้วยความโกรธของเธอขึ้นมาพร้อมกับพูดออกมาว่าไม่อยากจะเชื่อเรื่องนี้เลยจริงๆฉันบอกให้พวกนั้นไปชัดเจนแล้วฉันไม่อนุญาตให้เธอเข้าร่วมภารกิจในครั้งนี้ไม่อนุญาตให้เธอเข้าร่วมในการโจมตีครั้งนี้ฉันจะต้องไปสบถคำด่าเซกินกันจักรพรรดิเด็กภายหลังจากนี้ฟุบุกิ แล้วไอ้สารเลวที่ทำให้เธอบาดเจ็บล่ะมันอยู่ที่ไหนด้วยความโกรธของทัตสึมากิที่เห็นน้องสาวของเธอกำลังบาดเจ็บอยู่พลังของเธอนั้นมันแผ่ออกไปอย่างมหาศาลในระหว่างนั้นฟุบุกิก็ได้บอกกับทัตสึมากิไปว่าเปล่านะพี่ฉันตั้งใจมาเองอ่ะแล้วฉันก็ทำให้ตัวเองเจ็บเองเมื่อได้ยินดังนั้นทัตสึมากิก็เริ่มสงบลงแล้วเธอก็หันไปพูดกับน้องสาวของเธอด้วยแววตาอันเยือกเย็นถ้าอย่างนั้นก็รีบๆกลับไปได้แล้วมั้งพร้อมกับใช้พลังของเธอทันทีใคร ทัตสึมากิได้ใช้พลังผลักร่างของฟุบุกิกระเด็นถอยหลังออกไปแต่ก็โชคดีที่แบงค์และบอมนั้นประคองร่างของฟุบุกิเอาไว้ได้ทันแบงค์ได้ถามทัตสึมากิทันที ทัตสึมากิจะทำอะไรของเธอน่ะทัตสึมากิได้พูดกับฟุบุกิต่อไปอย่ามาประเมินฉันต่ำไปนะอีก100 ปีเธอก็ช่วยเหลือฉันไม่ได้หรอกแต่ดูเหมือนว่าฟุบุกิจะไม่ฟังทัตสึมากิเลยฟุบุกิได้ใช้พลังของตัวเองในการล็อกร่างกายของทัตสึมากิพี่สาวของเธอเอาไว้ฟุบุกิได้ใช้พลังของตัวเองอย่างเต็มที่พร้อมกันนั้นฟุบุกิก็ได้พูดกับพี่สาวของเธออีกครั้งหนึ่งไม่ให้เธอไปหรอกนะดูสิเธอปิดมันไม่ได้แล้วพลังของเธอไม่เหลือแล้วนะเดี๋ยวเธอก็จะได้ตายจริงๆหรอกฮัตสึมากิก็ได้พูดกับน้องสาวของเธอทันทียังจะพูดอีกเหรอฟุบุกิได้พูดต่อไปว่าเหตุผลที่เธอไม่เคยไว้ใจคนอื่นก็เพื่อปกป้องฉันไม่ใช่เหรอปกป้องฉันเอาไว้จากพวกผู้ใหญ่ที่ต้องการใช้พลังของฉัน เมื่อก่อนก็ได้แค่กลัวพี่ที่คอยทำให้ฉันต้องโดดเดี่ยวฉันเลยตั้งใจที่จะตั้งกลุ่มเพื่อใช้กำลังในการผลักไสไล่ส่งพี่ออกไปแต่หลังจากนั้นฉันก็เริ่มคิดว่าอะไรกันแน่คือความแข็งแกร่งที่แท้จริง และตั้งแต่นั้นมาฉันก็เริ่มคิดว่าฉันเริ่มที่จะเข้าใจพี่มากขึ้นทีละเล็กทีละน้อยฉันน่ะได้รวบรวมพันธมิตรที่แข็งแกร่งซึ่งแม้แต่พี่ก็สามารถไว้ใจได้แล้วสักวันหนึ่งฉันจะไปหาพี่ไม่ทิ้งพี่ให้เหงาอยู่คนเดียวหรอกฉันจะช่วยพี่ในแบบที่พี่เองก็ทำไม่ได้เพราะอะไรงั้นเหรอ เพราะฉันคือฮีโร่ไงล่ะฟุบุกิใช้พลังของตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อจะหยุดพี่สาวของเธอเอาไว้เพราะรู้ว่าถ้าหากทัตสึมากิออกไปสู้อีกครั้งทัตสึมากิอาจจะเป็นอันตรายก็ได้ฟุบุกิได้ใช้พลังของตัวเองอย่างเต็มที่และเธอก็พูดกับพี่สาวด้วยใจจริงอันสุดซึ้งพร้อมกับน้ำตาที่คอเบ้าส่วนทางด้านทัตสึมากิก็สัมผัสถึงความรู้สึกนี้ของน้องสาวของเธอได้แต่แล้วทัตสึมากิก็ปลดพลังของฟุบุกิได้ทันทีพร้อมกับใช้พลังของเธอนั้นล็อกร่างของฟุบุกิเอาไว้พร้อมกันนั้นก็ล็อกร่างของแบงค์และบอมเอาไว้ด้วยฟุบุกิก็ตกใจมากพร้อมกับคิดในใจ ขยับตัวไม่ได้ส่วนทัตสึมากิก็หันมองน้องสาวของเธอพร้อมกับยิ้มออกมาเล็กน้อยและพูดออกไปว่าเธอแข็งแกร่งขึ้นมากเลยนะฟุบุกิแต่ฉันคิดไม่ออกเลยว่าใครจะมาและจะช่วยฉันไว้ได้หากเธอเติบโตขึ้นมาเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ขอให้ยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นต่อไปฉันถึงต้องเป็นแบบอย่างที่ดีไงล่ะเมื่อพูดจบทัตสึมากิก็เดินจากไปส่วนทางด้านฟุบุกิก็ทำได้เพียงแค่มองพี่สาวของเธอกลับสู่สนามรบและก็ทำได้เพียงแค่คิดในใจเดี๋ยวก่อน พี่อย่าเพิ่งไป บราสคุณอาจจะช่วยพี่สาวของฉันเอาไว้ได้ก็จริง แต่ คุณได้ทิ้งคำสาปเอาไว้ ในหัวใจของเธอณช่วงเวลานั้นสภาพของจีนอสก็ได้เริ่มฟื้นคืนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจีนอสได้ลุกขึ้นและจีนอสก็ได้ไปดึงเสื้อจากซากปรักหักพังขึ้นมาพร้อมกันนั้นจีนอสก็ได้เดินไปที่ฟุบุกิพร้อมกับใช้เสื้อตัวนั้นคลุมไปที่ฟุบุกิจีนอสได้พูดขึ้นมาว่าฉันจะไปเป็นกำลังเสริมให้ทัตสึมากิฟุบุกิก็ตกใจเล็กน้อยพร้อมกับพูดออกไปเอ๊ะ ไม่ไหวหรอกนะ ส่วนแบงก็ได้พูดเสริมไปว่าเธอพูดถูกนะแม่สาวน้อยอุตส่าห์ช่วยชีวิตของนายคราวนี้นายจะกลับไปอาจจะระเบิดก็ได้นะส่วนจีนอสก็หันกลับมาพูดว่าไม่ต้องห่วงฉันตราบเท่าที่ฉันไม่ใช้พลังอย่างเต็มที่ความร้อนมันก็จะไม่มากไปกว่านี้หรอกถึงเวลาเข้าจริงๆให้เป็นโล่หรือต้องทำอะไรสักอย่างก็ลองดูส่วนทางด้านฟุบุกิก็มองจีนอสด้วยความเป็นห่วงพร้อมกับพูดออกมา อสูรไซบอกทางด้านของจีนอสไม่ได้มองฟุบุกิเลยเขากำลังครุ่นคิดอยู่อาจารย์เคยแสดงความเคารพต่อจิตวิญญาณที่ต่อสู้และเสี่ยงชีวิตโดยไม่คำนึงถึงความสามารถของเขาเลยแบบนี้ถูกแล้วใช่ไหมครับอาจารย์และจีนอสก็เดินไปสู่สนามรบอีกคนแบงที่เห็นเหตุการณ์ดังนั้นก็เริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกับมองจีนอสไปด้วยและก็พูดพึมพำออกมาเขากำลังจะไปแล้ว ช่างมีประโยชน์ดีแท้พวกเขาบอกว่าวัยรุ่นเป็นพวกที่ใจร้อนจนเป็นอันตรายแต่เขาคนนี้ก็ใจร้อนกว่าใครเป็นพิเศษดีแล้ว หากเรากำลังช่วยเหลือผู้นำที่น่ารักของเราฉันจะเป็นหัวหน้าและทำงานของฉันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง พี่ใหญ่ได้โปรดดูแลสาวน้อยคนนี้ด้วย ถ้าหากว่าเจอกาโร่เมื่อไรก็ช่วยบอกฉันทีนะส่วนบอมก็ตอบกลับไปอ๋อเข้าใจจีนอสได้หันกลับมาและก็พูดกับแบงว่าจะตามไปก็ไม่ว่านะแต่ขอไม่ฟังคำสั่งแล้วกันฉันไม่ใช่ลูกศิษย์ของนายอ๋อรู้แล้วรู้แล้วและแล้วจีนอสกับแบงก็เข้าสู่สนามรบจีนอสได้พูดออกมาอสูรไซบอกคือลูกศิษย์ของโล้นผ้าคลุมอาจารย์ไซตามะไงล่ะ ไม่ไหวเลยจริงๆแค่พูดขอบคุณมันคงเป็นเรื่องยากมากเลยสินะส่วนฟุบุกิก็ได้แค่น้ำตาคลอเบ้ามองจีนอสและแบงที่กำลังจะไปช่วยพี่สาวของเธออีกทางด้านหนึ่งของเมืองก็ได้ปรากฏชายปริศนา4คนพวกเขาได้คุยกันว้าวนี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ยเหมือนไม่เคยมีเมืองนี้อยู่เลยรู้สึกว่าเธอจะชื่อทัตสึมากิใช่ไหมไอ้พลังแบบนี้มันราวกับว่าเป็นระเบิดนิวเคลียร์เลยทีเดียว ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ก็ดีเราจะได้ร่ายรำดาบของเราได้สะดวกมากขึ้นและภาพก็ได้ปรากฏบุรุษปริศนาทั้ง4คนพวกเขาเป็นปรมาจารย์นักดาบประกอบไปด้วยนิจิรินอามาฮาเรซันไบ และหนวดสปริง และภาพก็ได้ตัดมาสู่สนามรบอันดุเดือดตอนนี้กรัมกำลังต่อสู้อยู่กับแทงท็อปมาสเตอร์กรัมนั้นได้กัดไปที่แทงท็อปมาสเตอร์ส่วนแทงท็อปมาสเตอร์ก็ใช้พลังของตัวเองในการผลักกำไม่ให้กัดตัวเองช่วงเวลานี้ดูเหมือนว่าแทงท็อปมาสเตอร์เริ่มจะหมดแรงแต่ในทันใดนั้นหมูเทพก็เข้ามาช่วยเหลือได้ทันเวลาหมูเทพได้ใช้ร่างของตัวเองชนไปที่กรัมจนกำนั้นกระอักร่างของแทงท็อปมาสเตอร์ออกมาในทันใดเมื่อกำเห็นหมูเทพเข้ามาช่วยเหลือแทงท็อปมาสเตอร์มันทำให้กำนั้นโกรธขึ้นมาอย่างมหาศาลเพราะว่าได้พลาดอาหารรสเด็ดของมันไปแล้วส่วนจักรพรรดิหน้าปวกก็ได้พูดออกมาโอ้น่าสงสารจังเลยนะกำน่ะมันน่ะเกลียดการรอคอยในการกินมากที่สุดเลยนะเฮ้ ดูนี่สิ ฮ่าฮ่าจักรพรรดิหน้าปวกได้ดึงร่างของนักรบหน่วยพิเศษขึ้นมาหนึ่งคนเป็นทีมของกัปตันและมันก็ชูขึ้นหมูเทพและแทงท็อปมาสเตอร์ก็ตกใจเป็นอันมากแทงท็อปได้อุทานขึ้นมาว่าไม่เนาะส่วนจักรพรรดิหน้าปวกก็ได้พูดกับแทงท็อปและหมูเทพว่าอย่าทำหน้าขึงขังแบบนั้นสิฉันไม่จับมันเป็นตัวประกันหรอกนะมันดูสกปรกฉันจะทำอย่างไรดีนะ เดี๋ยวจะส่งคืนให้นะเว้ย เอาแบบส่งคืนทีละชิ้นดีกว่า
อ้า อ้า
อ๋อหยุดเนาะ
อ้า อ้า
ฮ่าฮ่าฮ่านี่คือชิ้นแรกและในช่วงเวลาที่แทงท็อปมาสเตอร์กำลังเผลอนั้นกำก็เข้ามากินแทงท็อปอีกครั้งหนึ่งกัดไปที่แทงท็อปและร่างของกำมันก็ขยายใหญ่ขึ้นด้วยความโกรธนั่นเองส่วนหมูเทพก็ตกใจเช่นเดียวกันมาสเตอร์ กำพยายามกัดร่างของแทงท็อปมาสเตอร์เพื่อจะเคี้ยวให้แหลกส่วนแทงท็อปมาสเตอร์ก็ใช้กำลังของตัวเองฝืนเอาไว้จักรพรรดิหน้าปวกมองด้วยความเวทนาแล้วก็พูดออกมา จะฝืนไปเพื่ออะไรจักรพรรดิหน้าปวกทำหน้าที่เฉยชาและเริ่มโจมตีไปที่หน่วยรบพิเศษทันทีฉากนี้มันต้องโดนขยี้ให้เลือดสาดกันเลยแบบนี้ไง จักรพรรดิหน้าปวกใช้กำลังของตัวเองต่อยไปที่หน่วยรบพิเศษแบบเต็มที่แต่ก็ดูเหมือนว่าหมัดของเขาจะงักอยู่เพราะโดนตึงเอาไว้จากพลังจิตของทัตสึมากิส่วนทางด้านของหมูเทพก็ใช้ร่างของตัวเองกระแทกไปที่กำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้กำนั้นสำลักแข้งท็อปมาสเตอร์ออกมาอีกครั้งและมันก็สำเร็จและทั้งสองคนก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปช่วยหน่วยรบพิเศษทั้งหมดหมูเทพได้ใช้ความสามารถของตัวเองกลืนร่างของหน่วยรบพิเศษทั้งหมดเข้าไปในท้องของตัวเองเพื่อปกป้องพวกเขาเอาไว้ในขณะเดียวกันแทงท็อปมาสเตอร์ก็จับร่างของหมูเทพพร้อมที่จะทุ่มหมูเทพออกไปจากสนามรบพร้อมกับพูดออกมาว่าส่งข้อความของฉันถึงมุแมงไรเดอร์ทีนะพวกเราจะชนะเล่นนี่คือชัยชนะของฮีโร่ผู้เสียสละเฮ้อณขณะเดียวกันจักรพรรดิหน้าปวกก็ฝืนพลังของทัตสึมากิออกมาได้มันนั้นกลายร่างร่างของมันใหญ่ขึ้นอย่างมหาศาลใหญ่โตราวกับว่ามันมีร่างที่สองที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิมพร้อมกันนั้นมันก็เริ่มการโจมตีด้วยความรวดเร็วหมัดของมันกระแทกไปที่ทัตสึมากิแบบเต็มแรงความรุนแรงนั้นมันทำให้ทัตสึมากิกระเด็นถอยหลังออกไปกระแทกก้อนหินก้อนหนึ่งอย่างจังส่วนแทงท็อปมาสเตอร์ก็เริ่มการโจมตีทันทีแทงท็อป tackle จักรพรรดิหน้าปวกก็ตั้งรับด้วยท่าไม้ตายของตัวเองหมัดกระซวกปลายแขนทั้งสองคนกระแทกหมัดใส่กันแบบเต็มแรงแต่ก็ดูเหมือนว่าแทงท็อปมาสเตอร์แขนจะหักในทันทีส่วนจักรพรรดิหน้าปวกก็เข้ามาถามแทงท็อปมาสเตอร์อีกครั้งไหนใครบอกว่า จะชนะนะ ในตอนนี้น่าจะไม่ใช่แบบนั้นแล้ว แกเพียงคนเดียวน่าจะรับมันแบบเต็มๆ เมื่อพูดจบจักรพรรดิหน้าปวกก็เริ่มการโจมตีใส่แทงท็อปทันที ณตอนนี้แทงท็อปแขนของเขาหักไปแล้ว ไม่สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้ ส่วนจักรพรรดิหน้าปวกก็ใช้ท่าไม้ตายของตัวเองแบบเต็มที่ หมัดกระซวกร่า ความรุนแรงของหมัดของจักรพรรดิหน้าปวกนั้นมันรุนแรงเอามากๆทำให้แทงท็อปมาสเตอร์กระอัก และร่างของแทงท็อปมาสเตอร์ก็แทบจะละเอียดเลยทีเดียว แทงท็อปมาสเตอร์จะทนไม่ไหวแล้ว และไม่เพียงแค่นั้นด้วยความเลือดเย็นของจักรพรรดิหน้าปวก ใช้หมัดท่าไม้ตายของตัวเองซ้ำไปที่แทงท็อปมาสเตอร์แบบไม่ยั้งหมัดกระซวกร่าหมัดกระซวกร่าหมัดกระซวกร่าจักรพรรดิหน้าปวกอัดแทงท็อปมาสเตอร์จนร่างเละแขนหักไปคนละด้าน กระดูกหักแบบละเอียด สภาพไม่น่าจะรอด และในช่วงเวลานั้นกัปก็เข้ามากินอาหารของมันอย่างเลือดเย็น อาหารของมันก็คือแทงท็อปจักรพรรดิหน้าปวกได้พูดกับกัมไปว่า เคี้ยวให้ละเอียดเลยล่ะ อย่าปล่อยให้ติดคอนะเว้ย ไม่นานหลังจากนั้นจักรพรรดิหน้าปวกก็เดินไปที่ร่างของทัตสึมากิที่กำลังบาดเจ็บสาหัสอยู่ และมันก็พูดว่า เอาละ คราวนี้ก็ต่อด้วย และแล้วเรื่องราวในตอนนี้ก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับ เรื่องราวในตอนนี้มันช่างน่ากลัวเอาซะเหลือเกิน เราฮีโร่เริ่มจะพลาดท่าและพ่ายแพ้ มนุษย์ประหลาดแต่ละตัวนั้นโคตรจะโหดแบบสุดโต่งและในฉากสุดท้ายทัตสึมากิจะเป็นอย่างไรในตอนต่อไป โคตรน่าติดตามมากเลยครับในตอนต่อไป เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับตอนนี้ มันสนุก มัน dark มันเป็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ในความสิ้นหวังของเหล่าฮีโร่ขนาดนี้ฮีโร่คนไหนใครกันนะที่จะเข้ามากอบกู้สถานการณ์นี้เอาไว้ได้ ต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งเอามากๆ ต้องเป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งถึงขีดสุด เขาต้องมาเพื่อกอบกู้สถานการณ์ในครั้งนี้ ถึงเวลาแล้ว ในตอนต่อไปเขาควรจะมาแล้วครับ และถ้าหากมีจริงๆ เพื่อนๆคิดว่าควรจะเป็นใครครับ เป็นฮีโร่คนไหนที่จะมากอบกู้สถานการณ์ ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะ คลิปนี้มันถือว่ายาวเอามากๆแล้วครับ เอาเป็นว่าร่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับที่ AR Sport รักทุกคนรักมากๆครับ